แนะนำการรักษาโดยการจัดฟันนะฮะ หนึ่ง ฟันบนยื่น ลักษณะฟันตามข้อ สอง ฟันล่างยื่น มีลักษณะฟันตามข้อความ สาม ฟันซ้อน มีลักษณะฟันตามข้อความดังต่อไปนี้ สี่ ฟันกัดคร่อม มีลักษณะฟันตามข้อความดัง ห้า ฟันสบเปิด มีลักษณะฟันตามข้อความดังต่อ หก ฟันกัดเบี้ยว มีลักษณะฟันตามข้อความดังต่อ เจ็ด ฟันห่าง มีลักษณะฟันตามข้อความดังว่าหลังจากนี้เราไปชมภายในคลินิกกัน สุดท้ายแล้วอย่าลืมมาทำฟันกันนะทุกคน ฟันทั้งเจ็ดที่ควรจัดฟันมีดังนี้ มีตรงไหนบ้างเราไปดูกันเลย